อาหารเป็นไงบ้างอะแชนซ์
แย่มากเลย แต่กาแฟพอไหว
ไม่ใช่ฟรีนะ
ใช่รู้แล้ว
วันนี้ลืมเงินไว้ในเสื้ออีกหรือเปล่าอะ
ฉันเคยแก้ตัวอย่างนี้เหรอ
ไม่ใช่ สำหรับค่าอาหาร
อ๋อถูกแล้ว
เป็นไง
อ่าใช่จะกินแล้วก็สั่งได้เลยนะแล้วก็จ่ายเองก็แล้วกันนะ
โอ้โหนึกจะเลี้ยง
นึกว่าจะเลี้ยงถอ
โตแล้ว
โอ้ไม่มีเงินได้
ลูกที่บ้านฉันฉันยังไม่เลี้ยงเลย
อ่า
ฮะ แต่ว่าส่งมาอยู่ตามสี่แยกขายพวงมาลัย
สวัสดีค่ะมีเงินเหรียญแลกไหม ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะมารี พ่อฉันมาเอาจดหมายหรือเปล่าคะ เปล่าเลย เออไม่เป็นไรค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
อ่ะไปละ
หวัดดีคนสวย
อย่ายุ่งกับฉันนะ
อ่า
เอาเป๋าเงินมาเร็ว
นี่ อยากลองรถใหม่ๆไหมน้องโอ้ยอ้าวลูกมือเหรออ๋อชอบพี่ชอบแบบนี้พี่ชอบ
สนุกกันจริงนะ
อ้าว แล้วเกี่ยวอะไรด้วยวะ ฮะ ฮะ
แกแสหาเรื่องเจ็บตัวเหรอ
อืม
ฉันว่าแกน่ะแสหาเรื่องเจ็บตัว
ย้อนนะย้อนนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแล้วไม่เป็นไร
ฮะ
ไปให้พ้นนะ
ใช่
เก็บมีดให้เรียบร้อยนะ แล้วก็ พาเพื่อนแกไปให้พ้นพาไปขึ้นรถ
ไอ้หมอนี่มันกวนเอามากๆเลย
ว่าเนี่ยฮะ
นี่แก้ความกวนซะหน่อยดีไหม ใครลงมือก่อนอ่ะ เฮ้ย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 
อืม
มันควักอะไรหรือเปล่า
ไม่เห็นมีอ่ะ
นี่
เอ้ย
มาเลย
เจ็บเอาละ
มา โอ้ย ปุ๊บ อ๋อ อ๋อ
ฉันเองฉันเองเฮ้ย
มามามาเฮ้ยโอ้โอ้
น่าเสียดายจริงๆแถบนี้เคยเป็นย่านน่าอยู่ ต่อไประวังหน่อยนะคุณเวลาคุณเปิดกระเป๋าเงิน
โอ้ย โอ้ย